นี่ครับ ชื่อร้านชาเอวาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อของคุณพี่อะไรครับชื่อเล่นกัน
ชื่อปูค่ะ
ร้านพี่ปูเปิดมานานแล้วยังครับ
ค่ะ ก็ประมาณ3-4 เดือนได้แล้วค่ะ
อ๋อก็ถือว่ายังไม่นานนะเพราะว่านานๆมาหัวไทรเพิ่งเห็น
ใช่ อ๋อ
นี่ครับแต่ถ้าคนผ่านมาบ่อยๆอาจจะรู้จักร้านแล้วอ๋อนี่จัดร้านเองเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับอ๋อเป็นขนมด้วยพี่
ค่ะขนมทานเล่นค่ะ
อ๋อเขาเรียกขนมญี่ปุ่นหรือเปล่าแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ อ๋อนั่นว่าพวกขนมหลายอย่างเนี่ย ชาเครื่องดื่มกาแฟเราขายทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อ๋อพวกชาเขียวอะไรมีหมด
มีค่ะ
อ๋อนี่ครับร้านอยู่ตรงก่อนถึงแยกหน้าศาลนะ
ใช่ค่ะ
ทางไปปากพนังเอาเดี๋ยวผมเอากาแฟเย็นหวานน้อย
ได้
แก้วหนึ่งนี่ครับอ๋อพี่ทำป้ายด้วยเหรอคนละร้าน
อ๋อน้องสาวทำค่ะ
อ๋อก็คือเครือเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
ขนมโอ้เยอะ พวกขนมพวกนี้เหมาะกับการกินกับเครื่องดื่มนะ
ใช่
ขายหลายอย่างครับ นี่ อันนี้ชอบดื่มพวกเครื่องดื่มด้วยหรือเปล่าเลยขาย
อ่ะอ๋อเมื่อก่อนทำไกด์ค่ะแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
อ๋อเป็นไกด์
ใช่อยู่ภูเก็ตค่ะ
อ๋อที่ ภูเก็ตอ๋อ
กลับบ้าน แล้วก็มาติดโควิดอยู่ก็เลยพอดีชอบด้วยก็เลยเปิด
ติดเถอะ อ๋ออยู่ยาวเลยกะว่า
ใช่ค่ะใช่
แต่ดูแล้วน่าจะอยู่ยาวแล้วนะ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
3-4 เดือนผ่านแล้ว ถ้าทำงานก็เรียกว่าผ่านโปรแล้ว3-4 เดือน
ค่ะ
อ๋อชงคล่องทุกเมนูแล้วพี่
อะไรนะคะใช่ค่ะ
ชงโอ้ครับ นี่ ก็คือบ้านเกิดเราอยู่นี่เลยหัวใจ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อจะไปเป็นไกด์ที่ภูเก็ตสักพักหลายปีเหมือนกันนะ
หลายปีค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ไกด์บ้างทำทัวร์บ้างทำบริษัททัวร์บ้าง
อืม อันนี้ก็ร้านก็ไม่ใช่แฟรนไชส์เป็นร้านเราตั้งเอง
ทำเองค่ะตั้งเอง
อ๋อชาเอวา เริ่มต้นที่แก้วละ20 บาทนะ
ใช่
เน้นขนมกินเล่น เอวานี่ชื่อใครชื่อลูก
ชื่อหลานสาวค่ะ
หลานสาวอ๋อก็เลยตั้งชื่อว่าชาเอวา นี่ครับ ช่วงนี้หัวไทรฝนไม่ค่อยตกพี่
อะไรนะคะ
ช่วงนี้หัวไทรฝนตกไหม
อาทิตย์ที่แล้วตกค่ะ
อ๋อติดนี้ร้อนหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวใส่หลอดก็ได้ผมนั่งกินตรงนี้เลย
โอเคค่ะ
นี่ครับมัน เปิดถึงกี่โมงครับตอนเย็น
เปิดประมาณทุ่มหนึ่งค่ะถึงทุ่มหนึ่ง
ตอนเช้ากี่โมง
ตอนเช้าก็ประมาณ7 โมงเช้าค่ะ
ประมาณ7 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะ
ใช่
ค่ำ นี่ครับก่อนถึงแยกหน้าศาลถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปปากพนังนะ อ่ะเดี๋ยวชิมเลย นี่แก้วนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
20 บาทค่ะ
พอเริ่มต้นที่20เองนะ อ๋อมีตราเรียบร้อย อันนี้คือเบอร์นี้ติดต่อร้านได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ 099304 28 นะ
ค่ะ
แล้วก็6อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูครับ นี่ครับได้มาแล้วกาแฟเย็น อร่อยครับ นี่ขายอยู่คนเดียวไม่มีลูกมือ
ไม่มีค่ะร้านเล็กๆขายคนเดียวค่ะ
โอ้
น้องสาวช่วยบ้าง
อืม นี่ครับ โอ้ขนม เรียกขนมมีหลายอย่างนะ ครับ ใช้ได้เลยพี่แก้วใหญ่แล้วก็คุ้มราคา รสชาติกลมกล่อมดี